คุณเห็นพวกเขาไหม เดินเฉิดฉายอยู่ในห้างหรู ถือกระเป๋าใบละแสน ใส่รองเท้าคู่ละหมื่น นาฬิกาเรือนละล้าน ถ่ายรูปลงอินสตาแกรม อวดชีวิตดีๆ อวดความสำเร็จ ผมมองดูพวกเขา แล้วผมไม่ได้รู้สึกอิจฉาเลยแม้แต่นิดเดียว ผมรู้สึกสมเพช ผมเห็นฝูงลิงที่พยายามเอาเปลือกหอยมาห้อยคอ เพื่อบอกลิงตัวอื่นว่า ฉันเป็นจ่าฝูงนะ เคารพฉันสิ นี่คือโรคระบาดที่ร้ายแรงที่สุดในศตวรรษที่ 21 โรคที่ชื่อว่า การพยายามดูรวย ทั้งที่ข้างในกลวงโบ วิลโรเจอร์สเคยพูดประโยคคลาสสิกไว้ว่า เราใช้เงินที่เราไม่มี ไปซื้อของที่เราไม่ได้ต้องการ เพื่อไปอวดคนที่เราไม่ได้ชอบ มันคือความวิบัติทางปัญญาขั้นรุนแรง คุณเกลียดเพื่อนร่วมงานขี้อวดคนนั้นใช่ไหม แล้วคุณทำยังไง คุณก็ไปรูดบัตรเครดิตซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาข่มมันกลับ เพื่ออะไร เพื่อจะชนะในเกมที่ไม่มีใครสนหรอกว่าใครชนะ คุณกำลังเผาอนาคตทางการเงินของตัวเอง เพื่อซื้อการยอมรับชั่วคราว จากคนที่ไม่เคยแคร์คุณเลย ถ้าคุณตายพรุ่งนี้ คนพวกนี้จะไม่มางานศพคุณด้วยซ้ำ หรือถ้ามาก็มานินทาว่างานศพคุณจัดได้หรูแค่ไหน การเอาความสุขไปผูกไว้กับสายตาคนอื่น คือสูตรสำเร็จของความทุกข์ตลอดกาล ในทางชีววิทยา นกยูงตัวผู้ต้องรำแพนหางสวยๆ เพื่อล่อตัวเมีย หางที่ใหญ่และหนักเป็นภาระในการดำรงชีวิตทำให้บินหนีนักล่าลำบาก แต่มันส่งสัญญาณว่า ยีนฉันแข็งแรงนะ ฉันแบกภาระนี้ไหว มนุษย์ก็เหมือนกัน เราเล่นเกมสถานะ การขับรถสปอร์ต การใส่แบรนด์เนมทั้งตัว คือการบอกโลกว่า ฉันมีทรัพยากรเหลือเฟือ แต่ความจริงที่น่าเศร้าคือ นกยูงมันมีหางสวยเพราะธรรมชาติสร้างมา แต่คุณสร้างหางสวยๆด้วยหนี้สิน คุณไม่ได้แบกภาระไหวจริงๆ คุณกำลังถูกภาระนั้นทับจนกระดูกสันหลังหัก ผมกับวอร์เรน เราไม่เล่นเกมสถานะ วอร์เรนขับรถแคดิแลกเก่าๆ ผมอยู่บ้านหลังเดิมที่ซื้อมาตั้งแต่ 60 ปีก่อน เราไม่ใส่นาฬิกาปาเต็กฟิลิป เราใส่ไทแม็กซ์หรือคาซิโอ ทำไมน่ะแหละ เพราะเรารู้ว่าเราคือใคร เราไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าเรารวย เพราะเรามีstatement ในธนาคารเป็นเครื่องพิสูจน์อยู่แล้วถ้าจำเป็น คนที่รวยจริง จะทำตัวเงียบๆ เพราะเขารู้ว่าการอวดรวย เท่ากับการดึงดูดปัญหา โจร ภาษี คนยืมเงิน ส่วนคนที่รวยปลอมจะทำตัวเสียงดังที่สุด เพราะถ้าเขาไม่อวด เขากลัวว่าคนอื่นจะรู้ความจริงว่าเขาไม่มีอะไรเลย แบรนด์เนมคือเกราะป้องกันความไม่มั่นใจในตัวเองของคนจน คุณรู้จักเบอร์นาร์ด อาร์เนาไหม เจ้าของอาณาจักร LVMH เขาคือหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลก เขาไม่ได้รวยเพราะเขาใส่แบรนด์เนม เขารวยเพราะเขาขายแบรนด์เนมให้คนโง่อย่างคุณ ทุกครั้งที่คุณเดินถือกระเป๋าที่มีโลโก้ใหญ่เท่าฝาบ้าน คุณคิดว่าคุณดูดี คุณดูแพง แต่ในสายตาของผม คุณคือป้ายโฆษณาเดินได้ และที่แย่ไปกว่านั้น คุณเป็นป้ายโฆษณาที่จ่ายเงินเพื่อได้ทำงาน ปกติบริษัทต้องจ้างคนมาถือป้ายโฆษณาใช่ไหม แต่นี่คุณควักเงินเดือน3 เดือนของคุณไปจ่ายให้เขา เพื่อขอสิทธิ์ในการโปรโมทแบรนด์ให้เขาฟรีๆ นี่คือความฉลาดระดับอัจฉริยะของทุนนิยม พวกเขาล้างสมองให้คุณเชื่อว่า คุณค่าของคุณขึ้นอยู่กับโลโก้บนหน้าอกเสื้อของคุณ ถ้าคุณถอดโลโก้นั้นออก คุณจะเหลืออะไร ถ้าคำตอบคือไม่เหลืออะไรเลย นั่นแปลว่า คุณไม่มีค่า ของแบรนด์เนมไม่ได้ทำให้คนไร้ค่าดูมีค่าขึ้น มันแค่ทำให้คนไร้ค่าดูเป็นคนไร้ค่าที่ใช้เงินเปลืองเท่านั้นเอง ใน part ต่อไป ผมจะพูดถึงต้นทุนค่าเสียโอกาส ผมจะคำนวณให้ดูว่า กระเป๋าชาแนลหนึ่งใบที่คุณซื้อวันนี้ จริงๆ แล้วมันราคาแพงระยับขนาดไหนในอีก 20 ปีข้างหน้า มันไม่ใช่แค่ 300,000 บาท แต่มันคืออิสรภาพทั้งชีวิตของคุณที่หายไป เตรียมเครื่องคิดเลขไว้ เพราะตัวเลขที่ผมจะโชว์ จะทำให้คุณอยากปากระเป๋าแบรนด์เนมทิ้งลงถังขยะ เอาล่ะ มาคุยเรื่องตัวเลขกัน สมมติว่าคุณอยากได้กระเป๋าชาแนลใบละ300,000 บาท คุณรูดบัตร คุณได้กระเป๋ามา คุณมีความสุขชั่วคราว คุณคิดว่าคุณเสียเงินไปเท่าไหร่300,000 บาทเหรอ ผิด คุณสอบตกวิชาการเงิน ในโลกของผม ราคาสินค้าไม่ใช่ตัวเลขบนป้าย แต่คือสิ่งที่คุณจะทำได้กับเงินก้อนนั้น ถ้าคุณเอามันไปลงทุนแทน ถ้าคุณเอาเงิน 300,000 บาทนี้ ไปลงทุนในกองทุนดัชนี S&P 500 ที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 10%ต่อปี แล้วทิ้งไว้ 20 ปี โดยไม่ทำอะไรเลย เงิน 300,000 บาทนั้นจะกลายเป็นเงินประมาณ 2 ล้านบาท ดังนั้นราคาที่แท้จริงของกระเป๋าใบนั้นไม่ใช่300,000แต่คือ 2 ล้านบาท คุณยอมจ่ายเงิน2 ล้านบาทเพื่อกระเป๋าหนังใบเดียว ที่อีก 20 ปีข้างหน้า มันจะเก่า เปื่อย และตกรุ่นงั้นเหรอ ถ้าคุณคิดแบบนี้ได้ คุณจะไม่มีวันกล้าควักเงินซื้อของไร้สาระอีกเลย ทุกครั้งที่คุณซื้อรถหรู ซื้อนาฬิกาหรู ซื้อรองเท้า limited คุณไม่ได้กำลังใช้เงิน แต่คุณกำลังฆ่าทหารในกองทัพการเงินของคุณ ทหารคือเงินต้นที่ควรจะออกไปรบแล้วจับเชลยกลับมาให้คุณ ถูกคุณจับไปประหารชีวิตเพื่อแลกกับความเท่ชั่ววูบ วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยไม่ยอมซื้อตั๋วดูหนังราคา 10 ดอลลาร์ เพราะเขาบอกว่านั่นมันเงิน 100 ดอลลาร์ในอนาคต คนหาว่าเขางก แต่ดูเขาสิ ตอนนี้เขามีเงินแสนล้าน ส่วนคนที่หัวเราะเยาะเขายังผ่อนรถไม่หมดเลย จงมองเห็นอนาคตของเงิน อย่ามองเห็นแค่มูลค่าปัจจุบัน เหตุผลข้อที่สองที่คุณไม่ควรซื้อของแพงๆเกินตัว คือกลไกทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Hedonic Treadmill ลู่วิ่งแห่งความสุข มนุษย์เราถูกออกแบบมาให้ไม่รู้จักพอ เมื่อคุณซื้อกระเป๋าใบใหม่ คุณจะมีความสุขพุ่งปรี๊ด dopamine hit ประมาณ1สัปดาห์ หลังจากนั้นคุณจะชินกับมัน กระเป๋าใบละแสนจะกลายเป็นแค่ถุงใส่ของธรรมดาในความรู้สึกของคุณ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ คุณก็อยากได้ใบใหม่ที่แพงกว่าเดิม หายากกว่าเดิม จากโค้ชไปกุชชี่ ไปชาแนล ไปเฮอร์เมส คุณวิ่งไล่ตามความสุขไปเรื่อยๆ เหมือนหนูถีบจักร คุณเหนื่อยแทบตาย หาเงินแทบตาย แต่ระดับความสุขของคุณเท่าเดิม มันคือยาเสพติด ของแบรนด์เนมคือยาแก้ปวดที่ออกฤทธิ์สั้นมาก พอหมดฤทธิ์ยา ความรู้สึกไม่มั่นคง หรือ insecurity ก็กลับมา คุณก็ต้องไปรูดบัตรซื้อเพิ่ม คนที่รวยจริงและฉลาดจะกระโดดลงจากลู่วิ่งนี้ พวกเขาหาความสุขจากสิ่งที่ไม่ลดน้อยถอยลง เช่น การอ่านหนังสือ การใช้เวลากับครอบครัว การสร้างธุรกิจ การออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้ยิ่งทำยิ่งมีความสุข และไม่ต้องใช้เงินมหาศาล จำไว้ คนที่รวยที่สุดไม่ใช่คนที่มีมากที่สุด แต่คือคนที่ต้องการน้อยที่สุด ถ้าความสุขของคุณขึ้นอยู่กับรุ่นของ iPhone คุณคือทาสของ Apple ไปตลอดชีวิต
คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดอย่างมหันต์เกี่ยวกับคำว่ารวย คุณเห็นคนขับรถสปอร์ต คุณคิดว่าเขารวย คุณเห็นคนใส่สูทอามานี่ คุณคิดว่าเขารวย ผิด สิ่งที่คุณเห็นคือการใช้จ่าย spending ไม่ใช่ความมั่งคั่ง wealth การขับรถราคา 10 ล้าน แปลว่าเขามีเงินน้อยลงไป 10 ล้าน หรือมีหนี้เพิ่มขึ้น 10 ล้าน มันไม่ได้บอกเลยว่าเขามีทรัพย์สินเท่าไหร่ มอร์แกน คาวเซลผู้เขียน The Psychology of Money พูดไว้ดีมาก Wealth is what you don't see. ความมั่งคั่งคือสิ่งที่คุณมองไม่เห็น ความมั่งคั่งคือรถหรูที่เขาไม่ได้ซื้อ ความมั่งคั่งคือกระเป๋าแบรนด์เนมที่เขาไม่ได้ซื้อ ความมั่งคั่งคือเงินที่นอนนิ่ง ๆ อยู่ในพอร์ตหุ้น ที่ดิน พันธบัตร ทำไมไมค์ไทสันหาเงินได้ 400 ล้านดอลลาร์ แล้วล้มละลาย เพราะเขาดูรวย high income plus high spending แต่เขาไม่รวย no wealth ทำไมภารโรงโรนัลด์ รีดที่เงินเดือนน้อยนิดถึงตายไปพร้อมเงิน 8 ล้านดอลลาร์ เพราะเขาไม่เคยอวด เขาเก็บออม และเขาลงทุน คุณเลือกเอา อยากดูรวยในสายตาคนอื่น แต่บัญชีกลวงโบ หรืออยากรวยจริง ๆ แบบเงียบ ๆ และมีอิสรภาพ คุณเป็นได้แค่แมวตัวเดียว คุณเป็นทั้งสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ในตอนเริ่มต้น ใน part ต่อไป ผมจะพูดถึงศัตรูตัวฉกาจที่สุด นั่นคือ ความอิจฉา envy นี่คือบาปเดียวในบาป7ประการที่ทำไปแล้วไม่สนุกเลย บาปอื่นอย่างราคะหรือตะกละยังมีความสุขบ้าง ผมจะบอกวิธีฆ่าอิจฉาให้ตายสนิท เพื่อที่คุณจะได้เลิกแข่งกับชาวบ้าน แล้วหันมาสร้างความมั่งคั่งของตัวเองสักที เตรียมตัวล้างพิษในใจ เพราะความอิจฉาคือกรดที่กัดกร่อนภาชนะที่ใส่มันไว้ ในบรรดาบาป7ประการ ผมขอยกตำแหน่งราชาแห่งความโง่ให้กับความอิจฉา ลองคิดดูสิ ตะกละ คุณกินเยอะ คุณอ้วน แต่ตอนกินคุณมีความสุข อร่อย ราคะ คุณหมกมุ่นทางเพศ มันอาจจะผิดศีลธรรม แต่ตอนทำคุณมีความสุข สนุก เกียจคร้าน คุณขี้เกียจงานไม่เดิน แต่ตอนนอนคุณมีความสุข สบาย แต่ความอิจฉาล่ะ คุณได้อะไรจากมัน คุณเห็นเพื่อนขับรถพอเช่ คุณอิจฉา คุณร้อนรุมในอก คุณนอนไม่หลับ คุณเกลียดขี้หน้ามัน ถามว่าคุณมีความสุขตรงไหน ไม่มีเลย zero fun มันมีแต่ความเจ็บปวดล้วนๆ มันเหมือนคุณดื่มยาพิษ แล้วหวังว่าศัตรูจะตาย แต่คนที่ตายน่ะคือคุณ ทำไมคุณถึงยอมทำบาปที่ขาดทุนยับเยินขนาดนี้ ทำไมคุณถึงยอมให้ความสำเร็จของคนอื่น มาทำลายความสงบสุขในใจของคุณ ผมกับวอร์เรน เราตัดความอิจฉาทิ้งไปจากชีวิตตั้งนานแล้ว เราไม่สนว่าใครจะรวยกว่าเรา ใครจะวิ่งเร็วกว่าเรา มีคนรวยกว่าเราเสมอ แล้วไงล่ะ ถ้าคุณไม่กำจัดความอิจฉา คุณจะไม่มีวันรวยในใจ ต่อให้คุณมีเงินพันล้าน เพราะทันทีที่คุณมีพันล้าน คุณจะไปเจอคนที่มีหมื่นล้าน แล้วคุณก็จะกลับมาเป็นทุกข์เหมือนเดิม มันคือกับดักทางจิตวิญญาณที่ไม่มีทางออก นอกจากจะหยุดเดินเข้าไป อะไรคือตัวกระตุ้นให้คนซื้อของแบรนด์เนม ไม่ใช่ความชอบหรอก แต่คือการเปรียบเทียบ คุณขับรถญี่ปุ่น คุณมีความสุขดี แอร์เย็น เพลงเพราะ จนกระทั่งเพื่อนบ้านขับรถเบนซ์ป้ายแดงมาจอดข้างๆ ทันใดนั้น รถญี่ปุ่นของคุณดูกระจอกขึ้นมาทันที ในสายตาคุณ รถของคุณเปลี่ยนไปไหม ไม่ มันยังเป็นรถคันเดิม แต่มาตรฐานในหัวคุณต่างหากที่เปลี่ยนไป นี่คือวิธีที่ทุนนิยมใช้ปั่นหัวคุณ พวกเขาทำให้คุณรู้สึกขาดตลอดเวลา โดยการเอาภาพชีวิตดีๆ ของคนอื่น มายัดเยียดให้คุณดู ในยุคโซเชียลมีเดีย เรื่องนี้ยิ่งเลวร้ายลงพันเท่า คุณไถมือถือ เห็นเพื่อนไปเที่ยวยุโรป เห็นดาราถือกระเป๋าใบละล้าน คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็น loser หยุดบ้าได้แล้ว นั่นคือ curated life หรือชีวิตที่ถูกคัดสรรมาโชว์ เขาไม่ได้โพสต์ตอนเขาผ่อนบัตรเครดิตไม่ไหว เขาไม่ได้โพสต์ตอนทะเลาะกับผัว คุณกำลังเอาเบื้องหลังอันยุ่งเหยิงของคุณ ไปเปรียบเทียบกับเบื้องหน้าอันสวยหรูของคนอื่น มันเป็นการเปรียบเทียบที่ตรรกะวิบัติ วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยถามผมว่า ชาลี นายอยากเป็นคนรักที่ดีที่สุดในโลก แต่คนทั้งโลกเข้าใจผิดว่านายเป็นคนแย่ที่สุดในโลก หรือนายอยากเป็นคนที่แย่ที่สุดในโลก แต่คนทั้งโลกเข้าใจผิดว่านายเป็นคนดีที่สุด คำถามนี้แยกคนออกเป็นสองประเภท 1. คนที่แคร์ outer scorecard ใบคะแนนภายนอก เลือกข้อหลัง ขอให้คนอื่นมองว่าดี ข้างในเน่าช่างมัน พวก fake rich 2. คนที่แคร์ inner scorecard ใบคะแนนภายใน เลือกข้อแรก ฉันรู้ว่าฉันดี ใครจะมองยังไงช่างหัวมัน พวก real rich คุณใช้ชีวิตด้วยใบคะแนนใบไหน
ถ้าคุณซื้อแบรนด์เนมเพื่ออวดคนอื่น คุณคือทาสของ Outer Scorecard ชีวิตคุณอยู่ในมือคนอื่น ถ้าเขาไม่ชม คุณก็ไม่มีค่า แต่ถ้าคุณใช้ Inner Scorecard คุณจะใส่เสื้อยืดตราห่านคู่ ขับรถเก่าๆ แต่พอร์ตหุ้นโตวันโตคืน แล้วคุณจะยิ้มมุมปาก เพราะคุณรู้ว่าฉันชนะแล้ว โดยไม่ต้องรอให้ใครมาตัดสิน
กลับมาที่หัวข้อของเรา การซื้อของอวดคนที่คุณเกลียด คุณคิดว่าการขับรถหรูไปโฉบหน้าบ้านศัตรู คือการแก้แค้นที่สะใจงั้นเหรอ เปล่าเลย เขาอาจจะหมั่นไส้คุณ หรือเขาอาจจะสมเพชคุณว่า ไอ้นี่พยายามจัง การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือ การมีชีวิตที่ดีอย่างแท้จริง living well และชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องแพง ถ้าคุณมีอิสรภาพทางการเงิน คุณไม่ต้องตื่นเช้าไปทำงานที่คุณเกลียด คุณมีเวลาอ่านหนังสือ จิบกาแฟ อยู่กับลูกหลาน คุณสุขภาพแข็งแรง จิตใจสงบ นั่นแหละคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ศัตรูของคุณอาจจะกำลังเครียดกับการหาเงินผ่อนรถหรู เครียดกับการรักษาหน้าตาทางสังคม ในขณะที่คุณนั่งกระดิกเท้า กินปันผล และมีความสุขแบบเรียบง่าย ใครชนะ คนที่ต้องการน้อยลง หรือ want less คือคนที่มีภูมิคุ้มกันต่อโลกทุนนิยม ไม่มีใครขายของให้คุณได้ ไม่มีใครปั่นหัวคุณได้ ไม่มีใครทำให้คุณอิจฉาได้ คุณเป็นอิสระ เมื่อคุณเลิกอิจฉา คุณจะเริ่มชื่นชม และเมื่อคุณชื่นชม คุณจะเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่าได้ นี่คือเคล็ดลับความฉลาดของผม ผมไม่อิจฉาวอร์เรนที่เขารวยกว่า ผมศึกษาว่าเขาทำยังไง และผมก็ทำตาม ผลคือผมก็รวยไปด้วย ความอิจฉาปิดตาสมอง ความชื่นชมเปิดตาสมอง เลือกเอาว่าอยากฉลาดหรืออยากโง่ ใน part สุดท้าย ผมจะพาคุณไปสู่เป้าหมายปลายทาง ถ้าไม่ซื้อแบรนด์เนม แล้วเราควรเอาเงินไปซื้ออะไร คำตอบคือ ซื้ออิสรภาพ buying freedom ผมจะสรุปนิยามของความมั่งคั่งที่แท้จริงที่ไม่ใช่สิ่งของ แต่คือเวลา และทำไมการเป็นเศรษฐีข้างบ้าน คือวิถีชีวิตที่เท่ที่สุดในจักรวาล เตรียมตัวทิ้งเปลือกแล้วกลับมาสู่แก่น
เราเดินทางมาถึงบทสุดท้ายแล้ว คุณคงเริ่มเกลียดกระเป๋าแบรนด์เนม และรถสปอร์ตที่จอดโชว์อยู่ในโชว์รูมขึ้นมาบ้างแล้วสินะ คุณอาจจะถามผมว่า ปู่ชาลีครับ ถ้าผมหาเงินได้เยอะๆ แล้วปู่ห้ามผมซื้อของพวกนั้น แล้วจะให้ผมเอาเงินไปซื้ออะไร จะให้ผมนอนกอดเงินตายเหรอ ฟังนะไอ้หนุ่ม เงินไม่ได้มีไว้ซื้อสิ่งของ stuff แต่เงินมีไว้ซื้ออิสรภาพ freedom สินค้าที่หรูหราที่สุด แพงที่สุด และคุ้มค่าที่สุดในโลก ไม่ใช่กระเป๋าเฮอร์เมส แต่มันคือความสามารถในการพูดคำว่า ไม่ no เมื่อคุณมีเงินเก็บมากพอที่ไม่ได้เอาไปละลายกับของแบรนด์เนม เมื่อเจ้านายเฮงซวยสั่งให้คุณทำเรื่องผิดศีลธรรม คุณพูดว่า ไม่ ผมลาออก เมื่อลูกค้าเอาเปรียบคุณ คุณพูดว่า ไม่ เชิญไปหาเจ้าอื่น เมื่อคุณไม่อยากตื่นเช้า คุณพูดว่า ไม่ วันนี้ผมจะนอนตื่นสาย นี่คืออำนาจที่แท้จริง ผมเรียกเงินก้อนนี้ว่า go to hell money เงินที่เอาไว้ไล่คนเฮงซวยไปลงนรก ผมไม่ได้อยากรวยเพื่อจะมีเฟอร์รารี่ ผมอยากรวยเพื่อที่จะเป็นอิสระ independent ผมไม่อยากให้ใครมาสั่งผม ผมไม่อยากก้มหัวให้ใคร ทุกครั้งที่คุณซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม คุณกำลังเอาเงินไล่คนเฮงซวยของคุณ ไปแลกกับเศษหนังและโลโก้ คุณกำลังยอมสวมโซ่ตรวนกลับเข้าไปที่ขาตัวเอง เพื่อให้คนอื่นชมว่าโซ่ของคุณสวยดี มันคุ้มกันเหรอ คุณเคยได้ยินคำว่า The Millionaire Next Door ไหม นี่คืองานวิจัยคลาสสิกที่ศึกษาคนรวยจริง ๆ ในอเมริกา ผลลัพธ์มันน่าสะทึกใจมาก คนรวยส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในย่านเบเวอร์ลี่ฮิลส์ พวกเขาไม่ได้ขับรถใหม่ทุกปี พวกเขาไม่ได้ใส่สูทสั่งตัด พวกเขาคือลุงข้างบ้านคุณที่ใส่เสื้อยืดเก่าๆ ขับรถกระบะทนๆ และตัดหญ้าหน้าบ้านเอง แต่ในบัญชีธนาคารของเขามีเงินสดนอนนิ่ง ๆ อยู่ 50 ล้าน 100 ล้าน นี่คือ Stealth Wealth ความมั่งคั่งที่ล่องหน ทำไมพวกเขาถึงเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ 1. ความปลอดภัย ไม่มีใครจ้องจะปล้น ไม่มีใครมายืมเงิน ไม่มีกรมสรรพากรมาเพ่งเล็ง 2. ความสบายใจ เขาไม่ต้องระวังว่าเสื้อจะเปื้อน ไม่ต้องกลัวรถจะเป็นรอย เขาใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ 3. ความจริงใจ เพื่อนที่เขามีคือเพื่อนที่รักเขาจริง ๆ ไม่ใช่รักเงินของเขา การเป็นคนรวยที่ดูจน คือสถานะที่เท่ที่สุดในจักรวาล มันคือการบอกโลกใบนี้ว่า ฉันมีดีพอ ฉันไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้พวกแกดู ในทางกลับกัน การเป็นคนจนที่ดูรวย Fake Rich คือสถานะที่น่าสมเพชที่สุด มันเหมือนตัวตลกที่พยายามเล่นละครเศรษฐี แต่หลังฉากต้องกินมาม่า จงเลือกเอาว่าคุณอยากเป็นตัวจริงที่คนมองข้าม หรือตัวปลอมที่คนสนใจแป๊บเดียว
สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากข้อคิดถึงทุกคนที่กำลังหลงทางในดงแบรนด์เนม ในวันที่คุณนอนอยู่บนเตียงคนไข้วาระสุดท้ายของชีวิต คุณคิดว่าคุณจะนึกถึงอะไร คุณจะนึกถึงความภูมิใจตอนที่ซื้อกระเป๋าหลุยส์วีตองใบแรกเหรอ คุณจะนึกถึงตอนที่ขับรถ BMW แซงเพื่อนบ้านเหรอ ไม่เลย ของพวกนั้นมันไร้ค่าเหมือนฝุ่นผง สิ่งที่คุณจะนึกถึงคือ เวลาที่คุณได้หัวเราะกับครอบครัว เวลาที่คุณได้อ่านหนังสือดีๆ จนจบเล่ม เวลาที่คุณได้ช่วยใครสักคนให้พ้นทุกข์ และความรู้สึกภูมิใจที่ว่า ฉันได้ใช้ชีวิตในแบบของฉันเอง ไม่ได้เป็นทาสใคร อย่าปล่อยให้บริษัทแฟชั่นยักษ์ใหญ่มาขโมยจิตวิญญาณของคุณไป อย่าปล่อยให้ความอิจฉามากำหนดชะตาชีวิตของคุณ ปลดแอกตัวเองซะ ขายของไร้สาระทิ้งไปให้หมด เอาเงินไปใช้หนี้แล้วเริ่มสะสมอิสรภาพ จงเป็นคนที่มี inner scorecard ที่แข็งแกร่ง แต่งตัวให้ธรรมดา แต่ทำจิตใจให้สูงส่ง กินอยู่อย่างต่ำ แต่มุ่งหวังอย่างสูง แล้ววันหนึ่งเมื่อคุณเดินสวนกับคนที่ถือกระเป๋าแบรนด์เนม คุณจะยิ้มให้เขาด้วยความเมตตา ไม่ใช่อิจฉา เพราะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณมีในกระเป๋าคืออิสรภาพ มันมีค่ามากกว่ากระเป๋าของเขาเป็นล้านเท่า ผมชาลีมังเกอร์ ขอให้พวกคุณหลุดพ้นจากกับดักคนรวยปลอม และค้นพบความมั่งคั่งที่แท้จริงครับ ขอบคุณครับ